ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมถุนทุกท่าน ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ในช่วงนี้จะมีดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่ 5 ของเดือนพฤษภาคม จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เรามาดูดวงชะตาของท่านว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางทิศไหน ชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าท่านต้องระวังในช่วงที่ดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในราศีของราศีกุม ในช่วงนี้ดาวพระราหูนั้นจะทำให้ชาวราศี เมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เงินทองที่ท่านทำนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ในเรื่องของการเงินท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงที่ดาวพระราหูเข้ามาสู่ในราศีกุมนั้น ชาวราศีเมถุนต้องระวังการใช้จ่ายบางครั้งบางคราวท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับจึงทำให้ท่านนั้นชักหน้าไม่ถึงหลังชาวราศีเมถุนต้องระวังอย่างมากการทำมาหากินในช่วงนี้จะฝืดเคืองจะติดขัดอยู่บ้างจะหยิบจับอะไรจะไม่ได้มีความสำเร็จจะไม่เป็นเงินเป็นทองบางครั้งถ้าหากว่าท่านลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรของเล็กของใหญ่ในช่วงนี้บางครั้งบางคราวท่านจะขาดทุน บางครั้งก็พอมีพอกินพอมีพอใช้เพราะฉะนั้นท่านอย่าเพิ่งลงทุนจะเป็นการดีในช่วงที่ดาวพระราหูเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่ 5 ของเดือนพฤษภาคมนี้ให้ท่านยกเว้นเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านยับยั้งไว้ ท่านจะไปติดต่ออะไรในช่วงนี้โดยมากจะไม่ค่อยได้หรือว่าไม่ค่อยมีความสำเร็จเกิดขึ้นติดต่ออะไรก็ยังติดขัดอยู่เสมอสมมติว่าท่านไปสมัครงานอะไรก็ยังไม่ได้ในช่วงนี้ให้ท่านใจเย็นๆไว้พอหลังจากที่ดาวพระราหูนั้นเข้าไปอยู่ในราศีของกุมเป็นที่เรียบร้อยหรือว่า ถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนจะรอเกี่ยวกับในด้านของการลงทุนก็ให้ท่านรอไปก่อนในช่วงที่ดาวพระราหูยังอยู่ในจุดที่ไม่ดีอยู่ แต่สิ่งที่ดีๆก็มีเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าดาวพระราหูนั้นไปอยู่ในจุดนั้นจะไม่ดีแต่สิ่งที่ดีๆของดาวพระราหูนั้นก็มีในเรื่องของการงานการงานก็มีชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงที่ดาวพระราหูนั้นอยู่ในตำแหน่งของราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็ได้ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีงานใหม่ๆมีงานที่ดีดีกว่างานเก่าอีกด้วยก็เป็นไปได้งานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องเพื่อนฝูงก็จะนำพาเอาดวงชะตาของท่านที่ดีๆนั้นเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานบางท่านที่ว่างงาน ไม่มีงานทำตกอับทำอะไรก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นแต่พอดาวพระราหูเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่5ท่านจะมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านก็เป็นไปได้บางคนมีเพื่อนมีฝูงมีญาติพี่น้องก็ชักพาให้ท่านนั้นไปทำงานที่ดีมีชื่อเสียงเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยก็เป็นไปได้บางคนนั้นได้งานที่ยั่งยืนและถาวรเป็นงานที่ดีบางคนก็ไปรับราชการทำงานอะไรก็ดีไปหมดในช่วงนี้ถือว่าดาวพระราหูนั้นท่านก็ส่งผลให้ดีก็ได้ให้ร้ายก็ดีก็มีในช่วงนี้จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีทั้งดีและมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงที่ดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในช่วงของวันที่5ที่เข้าสู่ในราศีกุมนั้นในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีความสดใสอีกเช่นเดียวกันในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้น ที่สิ้นสุดลงไปแล้วจะมีดาวพระราหูไปเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะทำให้ดวงของชาวราศีเมถุนนั้นดีในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนั้นจะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการเงินก็ถือว่าดีการงานก็ดีในช่วงนั้นต่อมาอีกระยะหนึ่งจะมีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่ 13 ของเดือนพฤษภา ดาวพระฤหัสนั้นจะเข้าสู่ในราศีเมถุนจะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความสดใสมีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการงานก็จะมีความรุ่งเรืองหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีของเราการงานนั้นก็จะมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเงินจะหมุนเวียนเข้ามาหาตัวเราอยู่เรื่อยๆท่านลงทุนอะไรในช่วงก่อนนั้นก็จะมีความสำเร็จหรือท่านจะลงทุนในช่วงนี้ ก็ถือว่าจะเป็นผลดีจะเป็นผลกำไรเงินทองจะวิ่งเข้ามาหาท่านหลายช่องทางทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาก็มีบางคนได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาก็เรียกว่ามีโชคมีลาภเข้ามาท่านบางคนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านและมีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคมหรือว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในเรื่องของดวงชะตาก็ต้องระวังไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นเราทำอะไรก็ย่อมจะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของการงานบางครั้งในช่วงของปลายเดือนพฤษภาอาจจะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงก่อนนั้นให้ท่านระวังท่านต้องคิดดูดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปในช่วงนั้นการงานอาจจะมีการสะดุดหรืออาจจะมีการติดขัดท่านทำอะไรถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีคนมาคอยจับผิดหรือมีเจ้านายมาจ้องจับผิดเราให้ท่านระวังไว้แต่สิ่งดีๆก็มีเกิดขึ้นอีกในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมในช่วงของวันที่17จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีพฤษภอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนซึ่งเป็นราศีของเรานั้นมีความโดดเด่นอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภอันนี้จะดีเกิดขึ้นกับเราเราจะมีเสน่ห์พูดจาอะไรก็จะมีคนคอยเชื่อฟังและมีคนนับหน้าถือตาบางท่านนั้นอาจจะได้ดิบได้ดีได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกก็มีบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตบางคนนั้นจะทำการค้าขายก็ขายดีลงทุนอะไรก็มีคนให้กำลังใจ ท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นเปิด เจ้าที่เจ้าทางก็ให้การคุ้มครองให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกด้วยในช่วงนี้ท่านมีศัตรูหรือว่ามีคู่แข่งก็จะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขาอาจจะไม่มากล้ำกลายหรือไม่มาย่ำยีอะไรกับเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้การเงินก็ดีท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ท่านก็ย่อมซื้อได้จัดหาได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่แต่ให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอย่าใจร้อนหากว่าท่านใจร้อนพูดอะไร ไปรุนแรงก็จะมีการทะเลาะกันได้สำหรับคนในครอบครัว ถ้าหากว่าท่านพูดดีใจเย็นก็จะไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรเพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นเย็นไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองในช่วงนี้อาจจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนอาจจะต้องออกไปนอกพื้นที่บ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านจะต้องไปทำและบางทีเจ้านายก็ใช้ให้ท่านไปทำโน่นไปทำนี่อาจจะต้องออกจากเช้าออกจากบ้านตอนเช้ากลับก็ตอนเย็นก็จะเป็นอยู่ระยะหนึ่งในช่วงนี้แต่ก็ถือว่าการงานของท่านที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จมีความอบอุ่นท่านออกไปก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันดวงของท่านนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านติดต่ออะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะเซ็นเอกสารหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำท่านจะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการงานการเงินถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของ สุขภาพและพลานามัยเรามาดูกันซิว่าเป็นอย่างไรชาวราศีเมถุนดวงของท่านนั้นดีในช่วงนี้ภูมิต้านทานของท่านนั้นมีความแข็งแกร่งท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใครนานๆถึงจะเป็นกับเขาสักทีแต่ในเรื่องของสุขภาพบางท่านนั้นที่สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยบ่อยครั้งด้วยโรคประจำตัวหรือโรคเก่าๆเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังกันไว้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี